ดูดวงประจำสัปดาห์ท่านที่เกิด วันจันทร์ครับ ท่านได้ไพ่ใบนี้ครับ ท่านได้ไพ่ใบนี้ นะครับไพ่ใบนี้บอกว่าสิ่งต่างๆเนี่ย ยังอยู่ในความคิดครับ ยังอยู่ในความมุ่งมั่นอยู่ในความตั้งใจแต่ยังต้องรอผลครับยังไม่มานะครับ สิ่งต่างๆที่เราตั้งใจไว้ยังไม่มามันเหมือนสายลมที่ เขาเรียกว่าอะไร พายุฝนนะมันเหมือนพายุฝน สายลมที่พัดพาอยู่ในพายุฝนมันโหมกระหน่ำเลย แต่ พายุฝนเนี่ยมันใช้ประโยชน์ไม่ได้จนกว่าพายุนั้นจะสงบ บอกว่าต้องรอเวลานี้ เขาบอกว่าต้องรอเวลานี้เมื่อเรารอเวลาแล้วเนี่ย สิ่งต่างๆเนี่ยมัน จะเกิดขึ้น และจะส่งผลในท้ายที่สุดหลังจากดังนั้นสัปดาห์นี้เนี่ย คุณทำมาอยู่คุณทำต่อไป คุณมุ่งหวังอะไรคุณทำต่อไปนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนแผนอย่าเพิ่ง พลิกเส้นทางนะครับทำต่อไปแล้วมันจะเกิดผลในสัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะครับดังนั้นอาทิตย์นี้คือหว่านพืชไปก่อน แล้วผลมันจะเกิดในสัปดาห์หน้าให้เรานั่นเองนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์ คราวนี้ท่านที่เกิดวันอังคาร ท่านที่เกิดวันอังคารท่านได้ไพ่แบบนี้ครับ อันนี้ไพ่อี้จิงนะฮะไพ่อี้จิงใช้ในการพยากรณ์ นะครับจริงๆในการพยากรณ์ของอี้จิงเนี่ยมันเขาแฝงปรัชญาความเชื่อเรื่องราวต่างๆที่งดงามเอาไว้อยู่ คราวนี้เนี่ยตัวของ คนเกิดวันอังคารเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราบอกนะครับเรามีความคนเกิดวันอังคารเรามีความเชื่อมั่นเรามีความมุ่งมั่นในตัวเอง ดังนั้นตัวของ ทิศทางที่เกิดขึ้นก็เหมือนกันเขาบอกว่า หลังจากที่เราเห็นตัวนี้นะครับเห็นไพ่ชุดนี้ไพ่ชุดนี้เนี่ยก็จะบ่งบอกให้เห็นถึงเหมือนกับเราได้รับแสงสว่างหรือ สิ่งที่เราเคยช่วยเหลือผู้คนหรือการเกื้อกูลผู้คนเนี่ยเราจะได้รับผลตอบแทนกลับคืน หลายๆคน เวลาที่ เราทำอะไร ลงไป เวลาเราทำอะไรลงไปเรามักเกิดความรู้สึกที่ว่า ฉันจะทำทำไมเนาะ ทำไป ไม่เห็น ใครจะเห็นคุณค่าในสิ่งที่ฉันทำเลย บางคนเป็นอย่าง ผมเองบางครั้งเราก็รู้สึก เราจะมานั่งทำทำไมแต่ว่า อยากให้คนวันอังคารกลับมาพิจารณานิดหนึ่งครับสำหรับตัวเราเองเนาะ พิจารณานิดหนึ่งคืออะไรครับคนเกิดวันอังคารอย่างที่เราเรียน กันอยู่บ่อยๆฟังกันอยู่บ่อยๆก็คือว่าคนวันอังคารมีความมุ่งมั่น นี่คือ ความมุ่งมั่นความไม่ย่อท้อของคุณนี่คือความ ดังนั้นเมื่อคุณอยู่กับความมุ่งมั่น อยู่กับความสุขในการได้ทำสิ่งที่ตัวเองตั้ง ตรงนี้ต่างหากคือสิ่งสำคัญ เพราะความสุขของการได้ตั้งใจทำความสุขของการได้ ทำในสิ่งที่เรารัก มันทำให้เรามี การเห็นคุณค่าหรือพลังในตัวเอง นะครับนี่คือสิ่งสำคัญมากๆดังนั้นคนเกิดวันอังคารครับสิ่งที่คุณช่วยเหลือสิ่งที่คุณตั้งใจทำ กลับมาส่งผลดีต่อผู้คน ต่อตัวของคุณเอง ในสัปดาห์นี้ คุณจะรู้สึกถึงอ๋อความสุขของการได้ทำอ๋อมันเป็นความสุข เป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น คราวนี้ เมื่อเรามีความสุขครับเรื่องราวต่างๆคนเรามันจะแปลกนะท่านผู้ชม ถ้าคุณมีความสุขนะเรื่องราวต่างๆมันจะ สำเร็จง่ายอ่ะ คนมีความสุขทุกอย่างจะสำเร็จง่ายแต่พอคุณมีความทุกข์ระทมขมขื่นทุกอย่างมันยากไปหมด ดังนั้นเขาถึงบอกว่าอ๋อให้เรามีใจที่มีความสุขไว้ ยิ่งเรามองใจของตัวเองได้ชัด และเรามีความสุขกับสิ่ง ที่เราได้ทำ คุณยิ่งมีความสุขนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ฝากเอาไว้ในหลักปรัชญาของจีนเราก็จะเน้นเรื่องนี้ว่า จงมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองทำมุ่งมั่น ทำอย่างสุดความสามารถนะครับคราวนี้ อันดับถัดมาครับ นี่คือ ไพ่ของคนที่เกิดวัน พุธนะครับ ไพ่ของคนที่เกิดวันพุธนี่ ชุดนี้น่าสนใจ นะครับ ชุดนี้น่าสนใจเพราะว่าเขาบอกว่า อย่างนี้ ทำไมผม นิ่งนานนะฮะเพราะว่า คุณเหมือนกับไพ่ของไพ่นี้มันเหมือนไพ่ผมกำลังนึกถึงเทียบกับไพ่ทาโร่ชุดเรียกว่าไพ่จักรพรรดิ ไพ่จักรพรรดินีเนี่ย จักรพรรดินีนี่คือ เป็นภรรยาขององค์มหาจักรพรรดิ นะครับ ก็จะมีความสุขจะมีอำนาจวาสนาจะมี สิ่งต่างๆเข้ามามากมาย นี่คือชุด ที่เกิดขึ้นของคนเกิด วันพุธ คนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้เนี่ยถือว่าคุณ ได้รับเรื่องราวดีๆครับ ในชีวิต คุณรู้สึกว่าตัวเองกลับมามีพลังเหมือนกับเป็นจักรพรรดินี ผู้ที่มีโอกาสประสบ ความสำเร็จหรือประสบความ รุ่งเรืองมีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตอย่างนี้นะครับนี่คือ คนเกิดวันพุธนะครับก็จะถือว่ามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิต นะครับส่วนคนเกิดวันพฤหัสนะครับคุณได้ไพ่จุด นะครับ ไพ่ชุดนี้เขาบอกอะไรไพ่ชุดนี้เขาบอกว่า ในนี้เขาเขียนนะฮะแต่ส่วนใหญ่ไพ่ที่จริงมันเป็นโอราเคิลเขาจะบอกว่านกน้ำที่ขึ้นบินบินขึ้นตามลำดับเขาพูดอย่างนี้นะ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าตามหลักของการพยากรณ์ตามหลักของการพยากรณ์มันเหมือนกับเมฆหมอกที่อยู่บนหุบเขา เมฆหมอกที่อยู่บนหุบเขาคือมันเย็นสบาย คุณนึกถึงเซียนนะเซียน นักพรตหนังวิทยายุทธ เขาจะอยู่บนหุบเขานะเขาอยู่บนหุบเขาหรืออยู่บนสวงสวรรค์เนี่ยวิหารเซียนอะไรต่างๆเนี่ยอยู่บนยอดเขาสูงแล้วมองเห็น อย่างนั้นเลยนะ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขารู้สึกว่าทุกวัน ช่างมีความสุขเหลือเกินไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายอะไร คนเกิดวันพฤหัสเช่นเดียวกันขณะนี้คุณรู้สึกว่าอ๋อฉันมีความสุขอิ่มตัวในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันไม่จำเป็นต้องไปดิ้นรนฉันไม่จำเป็นต้องไปขวนขวายอะไรที่มันเกินงาม ฉันมีความสุขได้ในทุกจังหวะของชีวิตของฉัน เป็นอย่างนั้นครับคนเกิดวันพฤหัส น่าอิจฉามากเลยครับ <laughs> น่าอิจฉามากเลยว่าเพราะคุณมีความสุขง่าย คนที่มีความสุขง่ายเป็นคนที่ไหน ดังนั้นคนเกิดวันพฤหัสสัปดาห์นี้ถือว่าคุณมีความสุขง่ายยิ่งสัปดาห์นี้เป็นวันพระใหญ่ในวัน พรุ่งนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชา นะครับก็ถือว่าวันพฤหัสวันครูเนาะก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตเยอะนะครับดังนั้นก็เอาใจช่วยทุกท่านจริงๆทุกท่านมีโอกาสที่จะเป็นคนสุขง่ายเช่นเดียวกันเนาะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคราวนี้เราไปดูคนเกิดวันศุกร์บ้างคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่ชุดนี้ครับ คนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่ชุดนี้เขาบอกว่าเหมือนกับผิวน้ำที่ถูกลมพัดผ่าน นะครับ ถ้าใช้ความพยายาม มากหน่อยก็จะพ้นจากสภาวะเหตุการณ์นี้นะครับอันนี้นี่คือสิ่งที่เขา บอก นะครับแต่คราวนี้ หลายๆครั้งนะครับ หลายๆครั้งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคน มัน ไม่ง่าย มันมีความท้าทายเยอะถูกไหมฮะ ดังนั้น สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในคนเกิดวันศุกร์สำหรับสัปดาห์นี้คือว่า อย่างที่บอกครับชุดของไพ่บอกว่าคุณต้องมีความพยายามต่อเนื่องทำต่อไปนะครับอย่าหยุดนะฮะ เมื่อเราทำต่อไปเราเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่องเราไม่ย่อท้อหรือเปลี่ยนแผน แน่นอนครับ ผลตอบรับ ที่เราต้องการจะกลับมาแล้วคุณจะได้คว้าเอาผลในสิ่งที่คุณต้องการมาในท้ายที่สุด ดังนั้นเขาบอกพยายามไปไม่สูญเปล่าแหละ ความพยายามที่ไม่สูญเปล่าก็จะส่งผลด้านบวกให้เรา นี่คือสิ่งที่ดีมากๆนะครับ คราวนี้ไปดูคนเกิดวันเสาร์บ้างคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ชุดไหนครับได้ไพ่ชุดนี้ นะครับ ไพ่ชุดนี้เขาบอกว่า ในดีมีเสียนะในดีมีเสียในเสียมีดี นะครับในเรื่องที่คุณกำลังเผชิญ นะครับ ในเรื่องที่คุณกำลังเผชิญแม้มันมีความ โอ้โหนะ เขาเรียกว่า มันไม่ถูกใจอ่ะมันมีเรื่องไม่ถูกใจแต่มันก็มีสิ่งดีๆมาให้เราเห็นนะสิ่งดีๆมาให้เราเห็น แต่บางครั้งเรื่องที่เรารู้สึกเฮ้ยมีความสุขมันจังเลยก็ต้องระวังอย่าประมาทมันอาจจะมีเรื่องไม่ดีปรากฏเข้ามาบ้างก็ได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีสติรับรู้ทุกอย่างนะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนาะ ตามหลักของไตรลักษณ์เขาถึงบอกว่าอ๋อโอเคมีความสุขก็มีความสุขอยู่ในขณะนั้นไม่ได้ อิ่มสุขจนล้นแล้วก็ใฝ่หาความสุขจนเกิน หรือ ไม่จมอยู่กองทุกข์นะจนไม่สามารถลุกมาทำอะไรได้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีสติเราอยู่ สองขั้วอย่างสมดุลก็ย่อมสร้างผลที่ดีมาให้ตัวเราทั้งนั้นนี่คือ สัญลักษณ์ที่บ่งบอก นะครับว่าเราก็ต้องทำทุกอย่างให้อยู่ใน เรื่องราวที่เราควบคุมได้นะครับ คราวนี้ไปดูวันสุดท้ายวันอาทิตย์นะครับคนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับคนเกิดวันอาทิตย์ได้ไพ่ใบนี้ครับ ไพ่ใบนี้คือ เขาบอกว่าบ่อน้ำแม้น้ำเต็มบ่อแล้ว แม้น้ำจะเต็มบ่ออยู่แล้วนะครับก็พึง ควบคุมจิตใจอย่าใช้อย่าฟุ่มเฟือยนะครับเพราะเราไม่รู้หรอกว่าการข้างหน้าจะเกิดเหตุการณ์อะไรอาจจะเกิดน้ำแล้งอาจจะเกิดอะไรก็ตามมันจะเป็นลักษณะนั้นดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เราเห็น นะครับ การที่ ในน้ำในบ่อมีน้ำเต็มแล้วหมายความว่าคุณพร้อม ถ้าตามหลักของการทำงานนะครับคุณมีความพร้อมคุณมีศักยภาพ ที่จะขยายตัวหรือจะทำอะไรต่างๆให้สำเร็จ อย่างที่เราต้องการคุณมีโปรเจกต์ใหญ่คุณก็จะคว้า ศักยภาพตรงนั้นมา หรือคว้าผลลัพธ์ กลับคืนมาเพื่อส่งผลให้ตัวเองดีคือดังนั้นคนเกิดมาที่นี่ถือว่าดี ผมบอกเลยว่าถือว่าดีเพราะว่า ด้วยทักษะเขาบอกว่าทักษะคุณสูงพอที่จะรับแต่คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่า อย่าใช้ทักษะล้นไป ล้นไปคืออะไรคุณจะไปกดคนอื่น สิ่งหนึ่งที่เกิดคือพอความมุ่งมั่นเราเยอะใช่ไหม นิสัยของคนเกิดวันอาทิตย์คือความเป็น leader มันสูงทักษะความเป็นผู้นำเยอะมากแล้วพอทำงานทีนึง คุณเหมือนไฟอ่ะ ไฟมันลามเลย เผาคนอื่นเลยรอบข้างตามคุณไม่ทัน เป็นอย่างนั้นเลยเป็นอย่างนั้นเลยพอมันเยอะเกินอะไรที่มันเยอะเกินมัน คนที่มีมากเกินไปมักจะเป็นแบบ ดังนั้น คนจีนเขาถึงเน้นเรื่องของไทเก๊กอย่างว่าเราต้องสมดุลนะ พอเราสมดุลทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้มากขึ้นนี่คือตัวของไพ่ที่บอก นะครับ ตัวของไพ่ที่บอกเนี่ย ตัวนี้ สำคัญมากๆทักษะความสามารถความพร้อมและเรื่องราวต่างๆเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่ามัน นะครับ นี่คือช่วงของดวงประจำสัปดาห์ครับ นี่คือช่วงของดวงประจำสัปดาห์ดังนั้น ท่านได้รับรู้แล้วว่าดวงของท่าน ที่ เผชิญอยู่นะดวงของท่านที่เผชิญอยู่ในระหว่างวันที่25จนถึง31พฤษภา จะเกิดอะไรขึ้นบ้างของท่านที่เกิดทั้ง7วัน นะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลย นะครับกับทุกท่านเลยว่าสามารถก้าวพ้นก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆที่เจอนะครับ ฝากเอาไว้นะครับฝากเอาไว้ตรงนี้นะครับ นี่คือช่วง พลิกดวงประจำสัปดาห์ครับคราวนี้ถึงช่วงสุดท้ายนะครับช่วงของการพลิกปัญหา นะครับ เพื่อนสมาชิกท่านใดที่จะถามมีเรื่องราวต่างๆที่อยากรับทราบนะครับก็สามารถถาม เข้ามาในช่วงนี้อยากรู้ดวงของตัวเองเป็นอย่างไร นะครับชีวิตของฉันจะเป็นแบบใดบ้างนะฮะ ก็สามารถถามฝากคำถามเข้ามาได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะ คราวนี้ เมื่อสักครู่อาจารย์ดูด้วยศาสตร์อี้จิงนะครับ ดูด้วยศาสตร์อี้จิงตัวศาสตร์อี้จิงเองเนี่ยเป็นศาสตร์ในการใช้พยากรณ์สมัยก่อนเราก็ใช้โยนเหรียญ นะครับใช้โยนเหรียญกระดองเต่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปัจจุบันเราก็สามารถเปิดไพ่ได้มันขึ้น รูปแบบคำพยากรณ์ได้หลายรูปแบบนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีสอนอยู่นะครับดังนั้นท่านที่สนใจ ในศาสตร์ของอี้จิงตอนนี้คือเราสอนราคาคอร์สเป็นคอร์สออนไลน์นะครับตอนนี้เรียนผ่านวิดีโอคลิป ในกลุ่มลับแล้วก็มีการทำการบ้านนะครับก็คอร์สนี้990 บาทแต่ช่วงสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้า จะเป็นคอร์สต่อเนื่องจากคอร์สของอี้จิงคือคนที่เรียนอี้จิงมาแล้วเนี่ยคุณจะได้เรียนเรื่องของฤกษ์ยาม64ขวยวิชาฤกษ์ยาม64ขวยเนี่ยจะเป็นคอร์สสั่งชะตาฟ้า และเราคุมชะตาด้วยอี้จิงสมัยก่อนเนี่ยการใช้อี้จิงเนี่ยถูกนำมาใช้ควบคู่กับการให้ฤกษ์ยามเพื่อค้นหาทิศทางหรือพลังงานที่แท้จริง ของฤกษ์ที่เราจะใช้ทำให้สามารถส่งผลด้านบวกได้อย่างมหาศาลวันที่5และวันที่6มิถุนายนที่ถึงนี้สำหรับคอร์สนี้ปีนี้เปิดครั้งเดียวนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถ ติดตามมาสอบถาม inbox เข้ามาได้ตามลิงก์ QR code ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คอร์สนี้ปกติเนี่ยสถาบันสอนอยู่ที่ 4,000 กว่าบาทนะฮะแต่ปัจจุบันเนี่ย เราให้เป็นคอร์สออนไลน์งั้นเราก็จะ ให้ราคาพิเศษที่990 เอาไว้เรียนใช้ทำอะไรหาวันแทงหวยหาวัน เรียกว่าเล่นหุ้นหาวันที่จะลงทุนนะครับด้วยตัวเองให้วันไหนเป็นวันมงคล นะครับเพราะวิชา64หวยเราบอกว่าเป็นวิชาประมาณเฟอร์รารี่ เป็นวิชาของรถซุปเปอร์คาร์ที่เน้นพลังด้านบวกนะเน้นพลังด้านบวกก็สามารถเอาจุดนี้มาใช้ได้ นะครับขอบคุณพี่บุภาบอกเรียนด้วย เจ๋วเลยเจ๋วเลยครับ วิชาพวกนี้ครับมันมีเทคนิคการใช้ผมบอกว่ามันมีเทคนิคการใช้ดังนั้น คนที่สนใจนะครับ inbox เข้ามาเรามีอีบุ๊กแจกให้นะครับอีบุ๊กแจกนี้อีบุ๊กนี้เป็นอีบุ๊กเนื้อหาเลยนะฮะอีบุ๊กเนื้อหาของเรื่องยามแจกฟรีนะครับ พิมพ์เข้าไปใน inbox ได้เลยนะครับเสร็จแล้ว พอเราจะทำอะไรต่างๆเนี่ยการหาฤกษ์ยามจะมีผลมากๆนะครับคราวนี้คำถาม นะครับ ที่ถามมาบอกว่าหาวันขุดดินปลูกต้นไม้ได้ไหมครับวันส่งโทษหาได้ครับ และนี่ก็จะมีผล นะครับแต่คราวนี้เนี่ยก็แต่ละหลักวิชาก็ต้องมานั่งพิจารณานะครับแล้วนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งสิ้นของ ช่วงฮวงจุ้ย